ย้อนรอย คำทำนายหลวงปู่คำตัน วัดป่าดานศรีสำราญ กับเรื่องโรคระบาด ย้อนไปปีพุทธศักราช 2541 ซึ่งในปีนั้นผู้เขียนไปช่วยสร้างเจดีย์หลวงปู่คำตัน ทิตะธัมโม ณ วัดป่าถ้ำไฮ อำเภอบ่อเดือนห้า ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ซึ่งคณะศิษย์มีจิตศรัทธา สร้างไว้เพื่อบูชาพระคุณ และถวายเป็นอนุสรณ์สถานแด่องค์หลวงปู่คำตัน ทิตะธัมโม แห่งวัดป่าด้านศรีสำราญ ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ หลวงปู่คำตัน จิตตธัมโม ท่านเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า วันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังนวดถวายหลวงปู่คำตันนั้น ท่านเมตตาเล่าว่า ต่อไปโลกของเราจะเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ ผู้คนจะล้มตายกันเป็นจำนวนมาก เพราะโรคระบาดอันนี้ และผู้คนทั่วไปทั่วทุกหย่อมหญ้า จะกลัวกันจนไม่กล้าออกจากบ้าน ถ้าพวกท่านไม่เชื่อคอยดูนะ มันจะเกิดขึ้นจริงๆล่ะ แต่ผมคงไม่ได้อยู่จนถึงวันนั้นหรอก สิ่งสำคัญพวกท่านอย่าพากันประมาท หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตา ให้ระลึกถึงคุณพระเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่อยากจะบอกให้พวกท่านทราบว่า ไม่ว่ายาใดๆ ก็ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ผมจึงได้กราบเรียนถามหลวงปู่ท่านว่า มีอะไรพอจะช่วยรักษาได้ไหม ขอโอกาสให้หลวงปู่ท่านเมตตาลูกหลานด้วยครับ หลวงปู่คำตัน ท่านจึงตอบอย่างเมตตาว่า ต้องใช้ยามหาวิกะของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะรักษาได้ ให้พวกท่านนำกะลามะพร้าว แล้วเอาทรายใส่ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็นำน้ำมูดใส่ จากนั้นก็เอามาดมเพื่อรักษาโรคอันนี้ ผมถามหลวงปู่ว่า มันจะไม่เหม็นหรือครับหลวงปู่ ท่านจึงพูดทีเล่นทีจริงว่า ถ้าพวกท่านอยากหาย หรือไม่อยากเป็นโรคก็อดทนเอาแล้ว ผมบอกได้เท่านี้ล่ะ ตั้งแต่ได้ฟังเรื่องเล่าวันนั้นเป็นต้นมา ผู้เขียนคอยดูว่าจะเกิดเรื่องโรคระบาดครั้งใหญ่ ที่ทำให้คนทั่วโลกกลัว จนไม่กล้าออกจากบ้าน 22 ปีเต็มที่ผู้เขียนได้ฟังเรื่องราวมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 ถึง 2563 บวกกับท่านที่นำมาเล่าให้ฟังอีกประมาณ 10 ปี รวมแล้ว 32 ปี ก็ได้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ ลุกลามไปทั่วโลกขึ้นจริงๆ คือโรคไวรัสโคโรนาโควิด -19 จึงเป็นไปตามที่องค์หลวงปู่คำตัน ทิตธรรมโม ท่านเคยทำนายไว้ทุกประการไม่มีผิด ยามหาวิกะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในพระวินัย ปิฎกมี4อย่างคือ โคด มูล เถ้า ดิน หลวงปู่คำตัน ทิตธรรมโม ท่านถือกำเนิดตรงกับวันพุธ เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2448 ปีมะเสง ณ บ้านกลาง ตำบลด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ท่านอุปสมบทเมื่ออายุ 49 ปี เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2497 เวลา 11:30 น.ณ วัดศิลาวิเวก ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร โดยมีพระครูพุทธรักษ์สาธุกิจ เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปโร ท่านได้เป็นธุระ จัดเตรียมบริขารในการบวชให้ หลวงตามหาบัวเมตตาพูดถึงหลวงปู่คำตันว่า หลวงพ่อตันน่ะองค์หนึ่งนะ อันนี้ก็เราบวชให้เลยนะ เป็นตาปะขาว แกภาวนาดี แกเล่าภาวนาให้ฟังเข้าท่าดีวะ เราเลยให้ไปบวชมุกดาหาร เราไม่ไปแหละ แต่ให้โยมพาไป ให้พระพาไป บริขารเราเตรียมพร้อมเสร็จแล้ว ให้ไปบวชแล้วมาอยู่กับเรา หลวงพ่อตันนี้องค์หนึ่ง หลวงปู่คำตันทิตธรรมโม ท่านมรณภาพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน พ.ศ. 2540 เวลาประมาณ 21:30 น.ณ วัดป่าดานศรีสำราญ ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ สิริรวมอายุ 92 ปี 44 พรรษา ในวันนี้จึงนำมาเล่าให้สาธุชนทุกท่านได้รับฟัง แล้วเป็นสักขีพยานในการทำนายขององค์หลวงปู่คำตัน ทิตธรรมโม แห่งวัดป่าด้านศรีสำราญ พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงตามหาบัวญาณสัมปโร อุบาสกตะวันคำสุจริต 7 มีนาคม 2463 เวลา 3:00 น.ประวัติและปฏิปทาน หลวงปู่คำตัน ทิตธรรมโม วัดป่าดานศรีสำราญ ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ ชาติกำเนิดและชีวิตปฐมวัย หลวงปู่คำตัน ทิตธรรมโม บวชเป็นผ้าขาวฝึกปฏิบัติภาวนา กับหลวงตามหาบัว ญาณสัมปโร ขณะที่หลวงตามหาบัว พำนักจำพรรษา ณ บ้านห้วยทราย ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2495 ชีวิตสมณะการแสวงหาธรรม และปฏิปทา หลวงตามหาบัวได้เป็นธุระ เตรียมจัดบริขารในการบวชให้ ท่านเป็นพระบวชเมื่ออายุมาก แต่ท่านตั้งใจปฏิบัติจริงจัง เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการปฏิบัติ บวชแล้วก็ได้มาอบรมธรรมเป็นศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัว ภายหลังจึงได้มาจำพรรษา ณ วัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จนกระทั่งองค์หลวงตามหาบัวมั่นใจในคุณธรรมหลวงปู่คำตัน แล้วจึงมอบหมายให้หลวงปู่คำตันไปดูแล และฝึกอบรมพระกรรมฐาน ณ วัดป่าดานศรีสำราญ จังหวัดบึงกาฬ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงปู่คำตัน ทิตธรรมโม ได้มรณภาพลงเมื่อปีพ.ศ. 2540